นี่นะ
หนึ่ง
เอา
มันจะเสียงในเท่านั้นเด้เสียงในเท่านั้น
สองสาม สี่ห้าหก
เอาเอาอยู่ในนี้เลย
มันหกลายที่เฮานั้นเอาคนนี้เส้นหนึ่งมันเป็นเจ็ดลาย
เอาหุ่นอีละเส้นหนึงเอเสเลย
อะไรมันเจอผู้ใหญ่เจ้าเมื่อแต่
เออนั่นแหละบอก
เออเอาคือนั้นเห็นมันอะไร
หรือว่าหลุมนี้นะ
อืม
มีว่าอันไปน่ะอันเพิ่นบอกอันจับเส้นที่ห้าน่ะบอกเส้นที่ห้ากับเส้นเส้นมาทางเฮานะและถ้าเราทับมาเลยๆนะ
เออเส้นที่ห้า เออ
เออ
เดี๋ยวนี้ก่อนวันนี้ก่อนข่าวเดี๋ยวนั่นแต่เอสนั้นมันแต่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 ก่อนแต่แต่มืออันนี้มันไหวอยู่
ก็ก็เดียวว่าอัน
ก่อละมันเลย
ก็เดียวว่าอัน
โยอันนี้เห็นมันสามเส้น
หอบน้ำละชานเลย
สายมันมัน
เขาก็ยอเส้นสอง
จกจกมันนั่ง
เสียงมาจะนี่แหละมันเลยออกมาคือ
ยอเส้นสองมันเอาเส้นในสุด
เฮ้ยมองอันเฮ้ย
ในสุด
ในเส้นสุดแล้วมาทับตัวนี้ลงมันมันเป็นอีไลมัน
หน้าประเคนสามเฮ้ยนะสุด ตายเลย
สามเนาะ
เอาเอาเส้นสอง
เอาสอง
เออแล้วยกในสุดแล้วก็ลงสามลงทั้งตัวนี้พร้อมลงทั้ง
เอาเส้นในสุด ลง ลงสาม
เออ ลงสามจะเป็นเส้นใหม่
ครับ แล้วแหละ อันนี้ก็ต่อมาอีกบ่
จกในสุดเออ
ลงในสุดก็เอาลงสาม
แล้วก็ลงสามแมนไปก็ละอ้อมเข้าเดียวก็อ้อม
เออ เออ
ดูมันก็เนี่ยเราเลยเราเลยเราไปเลย
ก็ก็ดีแล้วบ่ลุงมันโต๊ะโต๊ะคงไม้อะลุงมันโต๊ะคงไม้อะ
ไปเลย เออคือ เออ
เอวฮะเอว
ดีแล้วบ่
ดัง
ใช่เลยแหละ
พ่อไม่ติ
ใช่เลย
ย่างได้แล้วบ่
เออกะทินะเลยโอ้โหดี
ใครอยู่แอวมีหักเนาะ
ฮักเอวฮักเสือเนาะฮักรู้แต่มัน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 ฮักมันทำเส้นประสาท
เออ
เออมันเลยหมวกอะไรไม่พา
มีหักกับมันมีถึงขั้นว่าหักกันนะ
เออไม่เคย
มาเรื่องฮักทับเส้นประสาทเป็นมันคอยไปไปไม่ได้
เขาก็ผ้าอะไรหมวกเขา
เอ้า
มันเป็นเหอ
อันนี้คือเหลือเส้นหนึ่ง
มันเป็น เบิ้ง
อันนี้คือสองเส้น
อย่างนี้
ไม่ได้สอง
เราเมื่อเราเขา
แล้วก็เอาเนี่ยทับสอง
ทีละเส้นนึง
เอาในชุด
อันไหนคือทับ
สารไล่
แล้วก็ลง
สอง
คุกแป้งเต็กเนาะมันจะลืม
สอง
สอง
เออ อันนี้กับปกติก็ทับสามนี่
นะรู้ เราเจ้าของ
อยู่
เออเจ้าของถ้าเก้าสารเขาไล่คุกไล่ตามมีท่านสารเลยว่างี้
เออ
ไล่คุกมันก็ได้ไล่ทุกอะไร
เออ
เลอลุงดอนมาซื้อลุงดอนไม่ต้องห้างสิโจ๊กก็จะเอ็นไงไหลเห่าละมวย
ตัวก็ของง่ายแท้คือ
อืม
เข้าก็ดี
เป็นมัน มันลำอยู่กับเขามัน
อืมสาย
มันสายมาหามาหาเลยระบบ
ไปเลย